จูบไอ้เด้
เอาถ่าย
เออ
เอามือ
ไปไหม
เอานี่ เอานี่ถือ
เออ
คือจังได
เอาตัวนั้นว่างก่อนแล้วก็ถือไว้ เออ
เอา
เอา
ให้มันแล้วมา
ถือมานี่
เออ
เอา
เออ
นี่
นี่ก็
หน้า
นี่
กล้า
เสียว่า
เชื่อต้องเชื่อเลย
คอยฮักไอ้ไอ้
แม่น ว้ายภาษาทำนี่
คอยฮักไอ้คอยเออไอ้ไอ้พะนะ
นี่อย่างวะ เอาไปเมื่อเอาไปขึ้นรถซอยแม่
หลายคน
คือรถซอยเอียงรถยุค่าคืบนี่แม่
เจรถอยู่ไหนอ่ะ
มันเอาไปไม่หมด
พี่เปาอยู่ไหนอ่ะ
มันเรื่องอะไร
เจรถอยู่น้ำเราบ่
นี่มา
มันก็หายไปกระเป๋ามีบ่ห่างกระเป๋ามีบ่
เดี๋ยวขยับมานิดนึง
ข้างนี้มีไหม มีบ่
อันไหนอยู่ช่องไหน
คุณอยู่ห่างๆไหมหอยไหมมีบ่
ช่องนี้เหรอ ไม่มีไม่มีเลย
เอา
ทาผู้นี้บอกพี่ว่าเกือบได้กี่
เอ้ย
เห็นแล้วบ่ เอา
สุกี้ เป็นหยัง
จับพี่หลุด เอาตี
เอา พูดไม่ได้ก็เจ้าเนี่ย เป็นหยังเนาะ
โอ้ย
ใช่ไหม
ใครตดเมื่อกี้มันอยู่เหนือลม
ต้นน้ำแหละมันอยู่เหนือลม
เป็นขี้หมา
โมแมนดอกมันขี้ใส่รถ
เอาจริงจังเฮ้ย
ไปได้วะที่ เชื่อหล่ะมันมาปล่อยมันลุกไป ตัวนี้บอกเขาว่าต้นเหม็น
สมศรี เออนี่แหละตัว
ทำไมหนูอือใส่รถลูก ทำไมหนูอือใส่รถ เอารถไปล้างดีกว่า
ไม่สมศักดิ์ศรี
เขาอยากให้ล้างรถซื้อๆดอก
เออเขาเห็นนมล่างรถโดนไง
หอบออกไปก่อน
ใครขี้ใส่รถต้นนะ
เราขายดีได้ครับแต่ว่าเราบ่ได้กำไร
ไม่หยังคือเฮ่เฮ่กันอยู่ทั้งนั้น
แจกฟรีหลายกว่า
<laughs> ขายแบบว่าได้เงิน
รู้กัน
ก็มีลง Facebook แล้วไงไปดู
เอาเอาเปล่า
เอาอัน อันเตอล่านาล่าปะ
ย้ำเลยกูยันมึงให้จังหวะกัน
เอาโมเป็นสิเป็นไฮ เอาโมเป็นสิเป็นไฮ
เน่พี่นี้ผู้ใดเล่นนะดีสุดบอกมา
นี่
ไอ้นัทไอ้นัท
ฮะไอ้นัทบอกโจ๊กอีก
ในเอ็ม
ไอ้นัทรอแห้งในกล่อง
ไอ้ละไอ้ละขอว่าไอ้ละขอว่าไอ้ละ
กินเขารอ
ไอ้ละอยู่ใส่ละไม่ได้เล่นแม่
MV TikTok ไง
เออ MV TikTok น่ะที่ว่าอันอยู่สาน้ำน้ำกันน่ะ
เออ จับมือกันอยู่
มึงอยู่เด้
มึงอยู่ติดตามนี่ติดตามนี่ FC
เออ FC ด้วยนี่
น่
เออ
น่ารักไว้สัตว์
ที่ว่าอยู่สาน้ำเอา
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
แก้ม
ไม่อันนี้หน้าเวทีเขาฝากให้เดี๋ยวขึ้นฉากน้ำกัน
ได้ไหม
เห็นเหรอ
มันซ่อนไม่มิดนะ
เออ
ก็ปืนมันออกแล้วรถตัวก็ออกต่ำเนี้ย มาเอาแบบนี้มาเอามันล่างบ่ออกพี่มันล่างบ่ออกมันล่างบ่ออก
ท่านี้ครับพวก
เนี่ย
ใส่เนื้อปลาแจ่มยังคือแดงดีแท้ยังหน่อยอนุบาลไปอันเดินไอ้โคนผ้าเหรียญนะ
เอาก็ได้เงินลอย
ไปโอมยังไม่นี่คือแดงเลย
มาล่างว่าออกครับมาล่างว่าออก
ล่างบอกพี่ ล่างบอก
โอ้ยเบิกมึงไม่ไหวเนี่ย
ใส่ใส่
ว่าเป็นหยังครับเนี่ย
อยู่รถชาติไป
ก็คือในขึ้นฉากกับเราบ้างอ่ะ ฉากห้า
นี่ไงฉากห้าผู้ใด
ก็ติด
มันจะมานอนอะไรเนี่ย
<laughs> ฮะ
โอ้ยอีหยังนี่
นี่ละทั่วมันสิโล่งหวังนี้ละ
ลง
ไม่ลงไม่มีการลงทัวร์
ผมก็บอกว่าก็ขึ้นฉากห้า
อย่างงอกก็เดี๋ยวก็เห็นได้ก่อนเอา
ขอบคุณ
อ๋อ
เยอะนะครับผมให้เงินมา 100 บาท
อ๋อ ก็หมานแท้
มาเลยนะครับผมกั้นน้ำตาเอาไปคนละเพลงเอาบอแฟนสิเป็นไห้
เออ
เอาบอ
เอา
นี่หรอจะเป็นแฟนกันเลย
ไม่ได้หมายถึงแฟนเอาเงิน
ฮะบอกคนละอันบอก
คนละอันคนละอัน พี่เมืองฟ้าดมือนี้คือได้ความรักเลยหนึ่ง สองสามสี่ห้า อย่าจือ
ได้หลาย
ได้หลายอบอุ่นเลย
เหลือหนองมะนาวมาให้เนี่ยหอมไอ่ายดิ
เออ
เจ้านั่นแหละว่าอาบน้ำ
หรือกว่าก่อนมึงเสือเด้อ
อย่า
เอาไม่อย่าง คือถือกล่องสวิงนี่แท้
โหหอม
แล้วสุดที่ติด
ป้านนี้มีอายอีกบ่
เอายูทูบเบอร์
ป้านนี้มีอายอีกบ่ เบิดมือไม่ได้อายบ่
ที่เราคอนเทนต์ที่เรา
เออเออเออ
ให้แซมกับ
คนหลายใจ
หอมหอมพี่ กล้าไหมกล้าไหม
ถ้าลูกไม่ได้สีหอมไอฟิล์ม
เออ
เนี่ยดู
แล้วกดปิด
ว่าเด็กเล็กน้อยฮักกันนะครับ
เป็นอย่างเขาจะว่าเขาผิดกันอีกหรอ
เออ
เล็กน้อยฮักกันจะตาย
ซักลงหันซักลงหัน หอมดนดน
หอมสุดนี่ล่ะถ่ายรูปให้ด้วย
ไปแล้วครับ เรียบร้อย
อุ้ย ซุมเฮามัน ฤดูกาลนี้ได้เต้นน้ำกันเลยสิบ่มีเวลาไปลินหยอกกัน
ดึกดำบรรพ์
ภารกิจเยอะ
ภารกิจมันเยอะขึ้น
ฤดูกาลนี้นางหยาบครับ
เอามานะคือตาหักแถวใส่หมวก
ฮะ
คือหนูแฮมทาโร่เลยใส่ชุดเนี่ยใส่หมวกเนี่ย
เออเออ
เอาหมูคือจังไทย
ตัวซ้ำกัน
เจ้าของคือหัวกระไรนะที่เดี๋ยวนึงบันนี้เขาสิกลับแล้วได้บันนี้
พี่ออนต้องเดินอีกยาว
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
มีของกินบ่มีของกินบ่
มีครับมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ไปชวนน้องไปน้ำชวนหมูไปน้ำ
ปิดคลิปบันนี้ปิดคลิปได้พี่น้องด้วยอันนี้ช่องยังเนี่ยช่องยังเนี่ย
ชะย่างกวนชะย่างกวน
ช่องยังช่องชยางกูลำเพลิน Official ค่ะอ่ะปิดคลิปแล้วค่ะปิดปิดเออ
พี่กิมแล้วมากดปุ่ม
จริงๆมันสมัครเป็นตลกนั่นแหละค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่เอา
เออเพิ่นก็เลยให้มาเต้น
แม่น
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
ก็เล่นตลกได้พ่อเป๊ะๆนั่นล่ะเอ้า
ก็ได้มีคอนเทนต์อีหยังได้มีไทยไปเรื่อยเปื่อยแบบนี้
แม่น
นี่ล่ะอันเขาเจ้าเบิ่งดี
สาระบ่ค่อยมีหรอก
ผู้คนเบิ่งเพิ่นเบิ่งอยู่แต่ว่าเฮานี่สิเขียนสิพิมพ์ว่าจังไดน่ะแม่
พาดพาดพาด
ฟาดหัวว่าจังได
เออพาดหัวคลิป
คลิปนี้เรื่อยเปื่อยจังซี่บ่
คลิปนี้เลื่อยเปื่อยหาสาระไม่มี
ยอดวิวขึ้นเป็นหมื่นไอชอบมากเลยอันหาสาระไม่มีนี่
ไม่ต้องแบบต้องเอาแบบว่าคลิปนี้หาสาระไม่มีไม่ต้องดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนจะอยากเข้ามาดูอะไรวะทำไมเขาบอกว่าไม่ต้องเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้มันสิเปลี่ยนเรื่องล่ำบ่
เดี๋ยวก่อนก่อน
ไปหอดแล้วพวกไปหอด
ทำไม FC
เอารถรถเลยรถรถเลย
ได้ยินว่าจะเปลี่ยนเป็นนาง12ผู้หญิงรับบทจังซี่
เอาดีดี
ว้า คือผ่าคุ้มใจเขาเนี่ย
ฟาดนั่ง12พี่ออนก็ได้เป็นนางเอกได้คันเรื่องนี้
โอ้ยสมมุติคันเพิ่นเปลี่ยนจากซีกุมารเป็นนาง12นี่ว่าผู้หญิงนี่เตรียมตัวเลย
สิซอยยังไงขึ้นฉากอันเนี่ยก็จะปาซี่ต้น อันนั้นเนี่ยก็ไอ อะไรนะพี่เอกไหม พี่เอก ไอชื่ออามาตย์โรคจิต อำมาตย์โรคจิตยังว่าสิเอาไปเฮ็ดผัดกะเพราอยู่
คน บ่แม่นกบ เอ้ย เอ้ย บ่ได้ว่า บ่แม่นหมู บ่แม่นหมู เออ นี่นี่ เอ้ย นี่แม่นหมูนี่
เดี๋ยวแต่แนวอื่นเอา คือว่า
เอา เขาเอาไปผัดกะเพราก็สิว่าเป็นหมูนั่นตัว สิเอาไปเฮ็ดหยังหมูกระทะบ่ หมูกระทะให้คักกว่ากะเพราหมูอีก
เพิ่นน่ะว่าผู้เพิ่นใส่ชุดเลอเนาะ ย่างออกงานอยู่
ป๊าด คืออะไรใส่ชุดเลอแท้